เอาล่ะพาไปทำขนมมาแล้วตอนนี้พามากินอาหารบ้างนะครับตอนนี้อยู่คุณแมงมุมนะครับเจ้าของร้าน
เย้
สวัสดีค่ะ
เสือใหญ่ by Mangmoom สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
ะ
อยู่ดีๆก็สบายอยู่แล้วหาเรื่องเข้าตัวทำไม
<laughs>
ทำทำไมเนี่ย
พี่ หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ที่มาที่ไปทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเสือใหญ่ by Mangmoom
อืมจริงๆแล้วมีอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
อืม
สาขาแรกอยู่รัชดาค่ะ กับเป็นไก่ย่างเสือใหญ่ ไม่มีใบแมงมุมเป็นฉากหนังท่านพ่อ
อ่าฮะ หมายความว่า
เมื่อก่อนเป็นฉากหนังเรื่องเสียดาย
ครับ
หนึ่งลุงเอกสรพงษ์
เออ
เล่นบทเป็นคนขายไก่
อ่าฮะ
แล้วพอดีถ่ายในในซอยเอ่อเสือใหญ่อุทิศค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อก็เลยอ่าตั้งชื่อไก่ย่างเสือใหญ่เอาง่ายๆ
เออ
ก็ตั้งมีทำป้ายแบบจริงจังเวลาพ่อถ่ายหนังอะพี่
ทำของจริงหมดเออ
จริงหมดทุกสิ่งคือเอาทีมงานออกปุ๊บเอาคนเข้าแล้วขายของได้เลย
จริงๆเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นเราก็แค่
โอ้ก็โอเคนะคะ
อ๋อฮะ
ซื้อของเพิ่มนิดหน่อย แล้วพอดีคุณยายอยู่ในซอยนะคุณยายก็แบบไม่ต้องรื้อนะ
เออ
ฉันไม่มีอะไรทำฉันจะได้แบบเจอผู้คน
เออ
active จะได้แบบแข็งแรง
เออ
คุณยายก็เลยทำทำเล่นๆทำไปทำ
ปรากฏว่า
เล่นเล่น
มา คนก็ชอบทานใช
โด่งดังขายดีเอ่
ค่ะ
อ
อ๋อ
ก็เลยพอจากสาขานั้นก็เลยมาเปิดสาขาสองที่ศรีนครินทร์ก็ยังเป็นไก่ย่างเสือใหญ่อยู่
ครับ
ทีมงานเราเยอะไงทำหนังทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะไม่มีอะไรทานคุณแม่ก็เลยเปิดขึ้นมาเพื่อให้พนักงานทานคล้ายๆโรงอาหาร
ค่ะ
เท่านั้นเลย
<laughs> เท่านั้น
เท่านั้น
เริ่มต้นจากอย่างนั้นก่อนเออ
ใช่ แล้วคนแถวนั้นมันเป็นสนามกอล์ฟเยอะไงพี่ปากต่อปากบอกครอบครัวบอกเพื่อน
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นคนรู้จัก
กัน
อืม
เราก็เลยขโมยชื่อเสียงของเขา
ทำไม
และสูตรทุกอย่าง
อืม
มาเปิดที่นี่ค่ะ
อืม
sukhumvit49
เห็นบอกว่าไม่ได้ขโมยแค่สูตรและชื่อเสียงขโมยคนของเขามาด้วย
ค่ะอ๋อ
ใช่ขโมยเขาเขาบอกเขามาหมดขโมยเชฟอะไรเงี้ยคือคุณแม่เขาจะ
อ๋อ
train เชฟไว้ค่อนข้างหลายคนเพราะเขาเปลี่ยนผลัดกัน
ครับ อืม
หนูก็ขโมยมาบ้าง
ค่ะ
ก็คืออาหารส่วนใหญ่ที่ขายที่นี่จะเป็นอาหารประเภทไหนอาหารที่เราเห็นอยู่แล้ว
อืม
อาหารอีสานนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็มีอาหารไทยด้วยค่ะ อาหารไทย เช่น มัสมั่นแกงเขียวหวาน อาหาร vegetarian มีอาหารเขาเรียกว่าอาหาร
อาหาร
มังสวิรัติ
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 ค่ะ
ค่ะ
บนโต๊ะเรานี่มีเมนูอะไรบ้าง
อย่างอันนี้นะคะตำซั่วค่ะ
อืม
อืม
ตำซั่ว
ตำซั่วแล้วก็มีอันนี้อ่อมหน่อไม้ค่ะ อย่างบางที่เนี่ยเขาจะใช้หน่อไม้ดองหน่อไม้กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราใช้หน่อไม้สดหน่อไม้อ่อนค่ะ
อ่าฮะ อืม
อืม
แล้วก็ส้มตำปลากระพงทอดนะคะสำหรับสาวๆที่แบบทาน healthy หน่อยแล้วก็
ส้มตำปลากระพง เนี่ย อืม
ไก่ย่างค่ะ ของเราไก่ย่างเราจะเป็นไก่ย่างหนังกรอบ
อืม
อืม
จุดเด่นของเราอยู่ที่นี่เลยไก่ย่างเสือใหญ่
ไก่ย่างเลย
ใช่ แล้วก็น้ำจิ้มไก่เราก็ทำเองหมด คือที่นี่จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อของข้างนอก
อ๋อ
เราจะทำเองหมด
อ่านี่นี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
อื ม
อันนั้นเป็น special menu ช่วงนี้มียำไข่มดแดง
อืม
มีแกงไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ชอบทานที่กล้าทานก็มาลองกันได้
อืม
มีหมกมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ทานได้ ถ้ามาที่นี่แล้วต้องสั่งอ่ะ เมนูที่ต้องสั่งมาแล้วไม่กินไม่ได้ฮะทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างต้องสั่งทุกอย่างใช่ไหม
มีเมนูกี่กี่ชนิดกี่ร้อยชนิดเนี่ยที่
โหยเยอะเหมือนกันพี่
เออ
มาหลายๆคนไง
อืม
ก็ไก่ย่างค่ะเมนูมาไก่ย่างนะคะแล้วก็
อืม
อ๋อ
ส้มตำแต่ก็อยากให้ทานอาหารไทยเหมือนกันอาหารไทยเรามีทั้งสูตรจากในวังนะคะเป็นอาหารไทยโบราณนะคะไม่ใช่รสฝรั่ง
ครับ อืม ครับ เห็นบอกสูตรของน้ำโบราณพวกนี้ก็เป็น
อร่อยมาก
มีที่มาที่ไปนี่
ใช่อันนี้ขโมยมาจากลุงเอกสารพงศ์ค่ะ
นี่เป็นสูตรของพี่เอกสรพงษ์เลย
ใช่ลุงเอกเขาจะลุงเอกเขาอยู่ที่โคราชใช่ไหมที่วัดนะคะเขาก็จะมีคนทำ
ครับ อ่าฮะ
อืม
อร่อยมากทุกครั้งที่แบบอร่อย
ที่นี่มายังไงอ่ะมายังไงอยู่ตรงไหนเนี่ย
สุขุมวิทสี่สิบเก้าพี่
อ่า
สุขุมวิทสี่สิบเก้าพอเข้ามาในซอยปุ๊บมันก็จะมีวิลล่าอยู่ตรงข้ามวิลล่าเลยค่ะเป็นเวิร์กใหญ่ๆชื่อพิมานสี่สิบเก้า
อ่าอยู่ก่อนถ้ามาจากสุขุมวิทสี่สิบเก้าก็อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลสมิติเวช
ใช่
แต่ถ้าเข้าทองหล่อเข้าซอยทองหล่อสิบสาม
สิบสามค่ะก็ตรงมาปุ๊บแล้วพอวิลล่าอยู่ขวามือซ้ายมือมองไปจะเห็นเวิร์กใหญ่ๆ
อืมทองหล่อสิบสอง
อ่าดูตึกสีสันจัดจ้านแบบนี้
ใช่ตึกสีน้ำเงินใหญ่มาก
พูดถึงการตกแต่งร้านดีกว่านี่เรียกสไตล์อะไรอ่ะ
ตามใจชอบ
นี่คือออกแบบเองหมดเลยปะ
ค่ะ
เลือกเองหมดเลยเหรอ
ค่ะคือแมงมุมอยากให้ หนึ่งเลยนะดู trendy หน่อยแต่ยังนั่งสบายคือมาวัยรุ่นก็มาทานได้ครอบครัวก็มาได้
อืม ครับ
เราก็จะมีลิฟต์ชั้นสองเนี่ยเด็กมีรถเข็นก็มาได
อื้มสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างไก่ย่างเสือใหญ่by Mangmoom กับไก่ย่างเสือใหญ่ที่คุณยายเนี่ยแตกต่างยังไง
คือด้วยความที่มาทำ branding ใหม่นะคะอาจจะอย่างแรกเลยคือรูปแบบร้านโลโก้
ครับ อืม อืม
แล้วก็เเราก็จะมีขนมมากขึ้น
อืม
เมนูเราก็จะมีเมนูแปลกๆเช่นไข่เจียวลาบที่แมงมุมชอบทานส่วนคือทำเองทานเอง
ไข่เจียวลาบ
ไข่เจียว
ใช่
เป็นไง
ราบลาบอ๋อลาบ
เดี๋ยวเอามาให้ดูเอาไข่เจียวลาบมาแล้วก็ตำตะลิงปิงเอามา
อ่า ตำตะลิงปิง
อ่าพุดดิ้งมะพร้าวเผา
อ๋อ
มีไอติมมะพร้าวกะทิเนี่ยขโมยมาจากคุณยายเหมือนกันแล้วก็จะมีเอ่อข้าวต้มมัดคุณ
ข้าว
โอ้ข้าวต้มมัด
ยายทำเอง
ข้าวต้มมัดมีขายที่ร้านอาหารด้วยนะเออ
อ๋อ
อร่อยมาก
หายากนะร้านไหน
ใช่
เอาข้าวต้ม
ขายข้าวต้มมัด
ใช่
มัดมาด้วยนะคะ
เอามาข้าวต้มมัดมาด้วยเออ
แต่ข้าวต้มมัดที่ทุกคนจะเป็นแบบฮะ นี่ข้าวต้มมัดหรือกล้วยห่อใบตอง คือกล้วยมันเยอะ
ทำไมคะ
กล้วยมันเยอะกว่าข้าวต้มเออ
มากพี่ คุณยายทำเองแล้วก็
อืม
มีขายที่ร้านที่ไหนก็ขายที่ร้าน
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมตอนนี้
ก็ตอนนี้มีกับบัตรเครดิตอะค่ะมีทั้งเอ่อ เอส ซี บี นะคะ ที เอ็ม บี ค่ะแล้วก็ตัวหนังนเรศวร
อืม อ่
อ่
ห้าใบก็เอามา
า
า
ลดราคาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อตัวหนังในส่วนห้าใบมันลดได้
ตอนนี้
ใช่
เลยอ่าไปอุดอุดหนุนหนังไทยนะอุดหนุน
ใช่
กำลัง
อาหารไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับดีมากเลย
ได้ไหมพี่
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณแมงมุมมากเลยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เดี๋ยวขออนุ
ะ
ะ
ญาตรับประทานอาหารบนโต๊ะนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูที่จะตามมา
ได้ค่ะ
ยำอะไรนะยำตะลิงปิง
ค่ะ
ยำตะลิงปิง
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดแล้วก็
ข้าวต้มมัดอ๋อใช่
ไข่เจียวลาบ
มีไข่เจียวลาบ
อ่า
อ๋อไข่เจียวลาบ
โอเคมาเลย
ชิมก่อนเลยค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะน้องฟี่วันนี้โอ้โห
ทั้งอิ่มทั้งได้ความรู้ค่ะตรงนี้สนุกค่ะ
ใช่ไหม สุดๆไปเลยนะครับตอนเช้าเราก็ไปทำเรื่องของขนมไทย
ขนมค่ะ
ขนมไทยแบบโบราณนะครับได้เรียนรู้วิธีการทำขนม
ค่ะ
ว่าขนมไทยเนี่ยมันต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำมากนะฮะแล้วตอนสายๆเนี่ยเราก็มารับประทานอาหารสุดอร่อยนะครับที่ไก่ย่างเสือใหญ่
ใช่ค่ะ
สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า by Mangmoom แห่งนี้นะครับผมอ่ะสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ยังมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายนะครับน้องท็อฟฟี่ยังอยู่กับเรา
ค่ะยังอยู่ต่อค่ะ
อยู่กับเรานะครับคุณผู้ชมครับติดตามรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับฐานนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดเร็วฟังรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องนะ
<chuckles>